กราบสวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะทุกคนวันนี้น้ำฝนก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ สวนสาธารณะนะคะที่ where I stay where
กระโปรง
กระปงนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้ว เพื่อนๆค่ะเด้อหวัดดียามมื้อแลง <laughs> บ่มีคนถือไมค์ให้ รู้สึกสดชื่นมากเลยเพื่อนๆจริงๆ ได้ออกมาดูวิวด้านนอกนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาวิวยามมื้อแลงมาฝาก ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน คิดอะไรขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะทุกคนต่อยๆ <laughs> วันนี้อารมณ์ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ออกมาเดินออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆ ไม้เสาก็จะสั้นนิดนึงถ่ายวิดีโอยากแล้วเพื่อนๆเออได้จับไมค์ซื้อไมค์มาปานใดก็ยังได้จับไมค์ใส่อยู่นะแม่จ๋ามากับกระเทยคู่ใจ ว่าแต่เราเป็นตุ๊ดหลายเราเครียดแล้วพี่น้องซาข่อยเองนะนี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูวิวด้านหลังนะคะ วิวด้านหลังคือสวยมาก แต่มันแค่ไม่มีจักรยานลงเล่นน้ำนะคะ ถ้ามันมีจักรยาน <laughs> เป็นคลิปที่ตลกมาก ไม่ใช่จักรยานค่ะ มันเหมือนกับ เขาเอิ้นอิหยังคะบ้านเฮาก็สิถีบเป็ด ถีบเป็ดลงน้ำเลยจ้ะ มันก็จะวิวประมาณนี้นะคะ เป็นวิวที่สวยมาก เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ น่ารักจริงๆเลย ลมเย็นมากเลยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ว้าว เพื่อนๆ ตอนนี้กำลังจะตะวันตกดินแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ที่เกระปงนะคะ เกระปงเพลส มาชมตะเวนตกดินเพื่อนๆ อันนี้เป็นกล้องหลังที่ไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่ เดี๋ยวจะตัดภาพไปที่การถ่ายกล้องสดนะคะ อันนี้ใช้แอปพลิเคชันมันก็จะเพราะจะของงามอ่ะเดี๋ยวจะ Be this there มัน cannot see me and this one เนี่ยนะคะ เพื่อนๆคะมันเป็นวิวที่สดชื่นมากเลยเพื่อนๆดู บรรยากาศสดชื่นแล้วมันก็จะมีตรงนี้ที่เป็นเพลสนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นตาข่อยลงไปท้ายในน้ำให้เพื่อนๆเบิ่งบ่จ้ะพี่น้อง สวยแห้งสวยคักสวยแน่ดูสวยมาก ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งหนึ่งที่มีคนเล่นเยอะมากๆ ฝั่งนู้นก็จะดีกว่าฝั่งนี้เยอะนะคะ เพราะว่าวิวดีลานกว้างมีที่วิ่งว่าวสำหรับเด็กๆนะคะ ตรงนู้นเลย